โอ้ย
尊敬に値します。
ซื้อตั้ง 6,000 มา 2,500
終わりは美しいわ。
ตายแล้ว
そう、お客様、
อ่ะ ลอง
お待ちしておりました。
นอกสัก 3-4 หมุนดู ไหลไป มาดิโอ้โหวายมาอย่างงี้สวยดีฮะ แล้วคูณเท่าไหร่ โอ้ยไหลนอกดีกว่าฮะฟรี ไม่ค่อยจะจ่าย นอกก็ยังไหลดีเหมือนเดิมนะ มา ได้คืนละ 20,000
この満足感は。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่อีกเช่นเคยนะมาแก้มือสักหน่อยเมื่อวานแจกไม่หนักพอนะวันนี้กับทุน50 บาทเนี่ยมาลองดูว่ามันจะปังหรือเปล่านะวันนี้ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะมาเดี๋ยวมาลุยกันนะครับทุน50นี่ ลองดูสักหน่อยแล้วกันทุนน้อยจะปังหรือเปล่า อาจจะ นี่ ลงมาสวยงาม คูณเก็บไปก่อนนะ สวยไหลไปยาวๆ เอาว่ะเฮ้ยไหลดีว่ะ วันนี้มาว่ะ เมื่อวานไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันต้องแบบนี้ดิ บวกมา190 กว่าบาท อ่ะ200มา เบ็ด10เลยดีเปล่า อ่ะลองดูสัก 2-3 หมุน กลัวหมดไวนะถ้าเกิดเกมไม่ไหลนี่งานงอกเลยนะ สวย เจมาต่อเปล่าสวยงาม คิวคิวคิวโอ้ยเต็มหน้าไปฮะ เราเบ็ด10ด้วย ขอเคได้ไหมเค โอ้โหเคไม่ลงโอ้โห เคอุตส่าห์มาเต็มหน้ามาดิ 1,700แล้ว
この満足感は最高だわ。
มา อยากลุ้นว่าฟรีจะแจกหรือเปล่า เอาไหม 2,200 ตังค์ไม่พอเบ็ด30ฮะลองหมุนไปสักหน่อยแล้วกัน สวยเต็มหน้าไป598แล้วคูณมาเท่าไหร่ผู้ยดอกนี้ปั๊บ เจมาโอ้โหเก็บคูณไปยาวไว้อย่างนี้ขอเอต่อ เฮ้ยมาว่ะ ถ้าเอมาต่อนะ มา
才能がありますね。
4,400 <laughs> โอ้ย เอาว่ะเกมนี้มาลองซื้อฟรีดู เกมโคตรเอาอะ มาฟรีรอบนี้
この瞬間を大切にしましょう。
รอบที่แล้ว ซื้อฟรีไม่เข้าเลยนะเงียบแบบจ่ายโคตรน้อยเลยนะท่านผู้ชม วันนี้มาแก้มือใหม่ ลงมา โอ้โห
尊敬しますわ。
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทำไมเหมือนจะจ่ายน้อยจังวะสวย มาบวกมาก่อนบวกมาก่อน ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
よくここまで。
หนักกว่านี้ไม่ได้วะ มา ลงทีละช็อตอีกนะ
さすが
ก็ยังดีฮะได้คืนมาหน่อย
私の刃を恐れよ。
แน่
才能がありますな。
ฟรีนี่ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่เลยวะเฮ้ยสวย ตัวผู้หญิงมา คูณ24แล้ว
尊敬は全て
มาดิมา
感情は無用。
บวกมาต่อฮะ 3,000 หมุนสุดท้าย โอ้โหหมุนสุดท้ายไม่แจก
任務完璧だわ。ようこそ
เดี๋ยวซื้อฟรีอีกรอบ
お客様。お待ちしておりました。
มา 6,000 เนี่ยเหลือไว้ 1,000 เนี่ยมา50 บาทมา 6-7 พัน นี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะ มาดูเบ็ด80จะจ่ายหรือเปล่า
ここまでよく頑張りましたね。
รู้สึกว่าจะจ่ายน้อยซะเหลือเกินมันต้องจ่ายหนักกว่านี้ดิ โอ้โห ไหลทิ้งไป2หมุนละ3หมุนละ โอ้โหล่มเต็ม สวย900กว่า ดันไม่มีตัวคูณนะมาแบบนี้ ถ้ามีตัวคูณมานะสักคูณ10 20นะมึงเอ้ย เอาจัดๆเลยนะท่านผู้ชม เก็บคูณไว้ก่อน
それしまして。
คูณ8 ล่มมาไหม สวย ขอล่ม
よくここまで。
สองหมุนสุดท้ายเราจะได้ทุนเราคืนหรือเปล่า สวย ยังไง โอ้ย
尊敬に値します。
ซื้อตั้ง 6,000 มา 2,500
終わりは美しいわ。
ตายแล้ว
そう、お客様、
อ่ะ ลอง
お待ちしておりました。
นอกสัก 3-4 หมุนดู ไหลไป มาดิโอ้โหวายมาอย่างงี้สวยดิฮะ แล้วคูณเท่าไหร่ โอ้ยไหลนอกดีกว่าฮะฟรี ไม่ค่อยจะจ่าย นอกก็ยังไหลดีเหมือนเดิมนะ มา ได้คืนละ 20,000
この満足感は最高だわ。
พอ เจ็บคอนะอยากจะดีใจแบบตะโกนดัน ตะโกนไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ ก็บวกยับฮะรอบนี้ ยิ่งเบ็ดหนักยิ่งคูณโคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชม ปังเหมือนเดิมนะเกมใหม่แบบช่วงนี้เข้าดีจะจัด อ่ะเวลาเราหมดนะท่านผู้ชมอ่ะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม กราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.